กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังนะครับกับขยี้ข่าวด่วนผ่านทาง EasyYukhon แล้วก็ทางจาม ดอท คอม นะครับมาเจอกันช่วงเย็นวันเสาร์วันนี้เป็นหยุดเป็นวันหยุดนะครับกระทรวงการคลังก็แจ้งมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะไม่มีการโอนเงินไม่ว่าจะเป็นล็อต ห้าพัน บาทหรือว่าล็อต หนึ่งหมื่น บาทนะครับให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับโดยจะเริ่มโอนอีกครั้งหนึ่งก็ตั้งแต่วันจันทร์นะครับวันจันทร์แม้ว่าจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับแต่กระทรวงการคลังเนี่ยก็จะโอนเข้าไปด้วยต่อเนื่องนะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ห้าวันที่จะถึงนี้น่าจะโอนได้ทั้งหมดประมาณสองล้านสี่แสนคนเพื่อให้ครบยอดจำนวนสิบสามล้านสี่แสนคนนะครับคุณผู้ชมครับถามว่า สิบสามล้านสี่แสนคนถ้าดูจากกรอบเพดานของครม.ที่เคาะออกมาเนี่ยก็จะขาดไปอีกสองล้านหกนะครับเพราะเคาะออกมาทั้งหมดเนี่ยสิบหกล้านคนเป็นงบประมาณ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทถามว่าเมื่อโอนไปแล้วเนี่ย สิบสามจุดสี่ ล้านคนแล้วเหลืออยู่ สองจุดหก ล้านคนเนี่ยนะครับเชื่อว่า สองจุดหก นั้นจะเป็นกลุ่มเก็บตกนะฮะเชื่อว่า สองจุดหก จะเป็นกลุ่มเก็บตกเพราะอย่างน้อยๆก็มีรออยู่แล้วประมาณล้านเจ็ดนะครับที่ลงทะเบียนไม่ผ่านตั้งแต่ต้นกระทรวงการคลังก็บอกว่าเดี๋ยวพอจบช่วงวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหรือว่าวันอาทิตย์สัปดาห์หน้า ก็จะได้ส่งเจ้าหน้าที่หรือหาวิธีการไปเก็บตกกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่ผ่านตั้งแต่ต้นซึ่งพบว่ามีอยู่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน นะฮะ วันนี้วันเสาร์ผมก็เลยอยากที่จะมาอธิบายความให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าสู่ในสัปดาห์หน้าหรือตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ที่จะมีการโอนเงินนะครับเอาทีละเรื่องนะครับเพราะหลายคนอาจจะลืมไปนะฮะเอาเรื่องแรกก่อนนะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือ ปุ่มทบทวนสิทธิ์จะปิดเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้นะฮะหรือว่าวันที่สิบพฤษภาคมปุ่มทบทวนสิทธิ์จะปิดวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งใครที่ถูกตัดสิทธิ์ไปก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้ไปทบทวนสิทธิ์ก็ให้รีบไปทบทวนสิทธิ์เสียส่วนโต๊ะรับเรื่องราวร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ์จะเริ่มเปิดทำการอีกครั้งวันอังคารนะครับวันจันทร์เป็นวันหยุดไม่มีการเปิดจะเปิดอีกครั้งวันอังคาร พุธพฤหัสและไปถึงวันสุดท้ายก็คือวันศุกร์ที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับคือกระทรวงการคลังก็ทำอะไรแปลกๆอีกแล้วนะฮะคือบอกว่า ปุ่มทบทวนสิทธิ์เนี่ยในเว็บไซต์นะปิดวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับปิดวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนแต่คนที่เดินทางไปกระทรวงการคลังเนี่ยสามารถไปทบยื่นทบทวนสิทธิ์ด้วยเอกสารได้ก็เลยงงไปกันใหญ่ว่าสนะ กระทรวงการคลังเนี่ยสนับสนุนให้คนไปหาที่กรมประชาสัมพันธ์หรือไม่สนับสนุนกันแน่เพราะถ้าวันอาทิตย์นี้ปิดปุ่มทบทวนสิทธิ์แล้วบอกว่าสามารถไปทบทวนสิทธิ์ได้ที่กรมประชาสัมพันธ์ไปยื่นเอกสารได้ แน่นอนครับถ้าคนเขากดวันอาทิตย์ไม่ทันเขาก็ต้องเดินทางไปที่กรมประชาสัมพันธ์ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะยังไงเสียการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยยังคงอยู่แม้ว่าวันนี้นะครับวันนี้เองเนี่ยสบคก็แถลงว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนสี่คนนะครับวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีกสี่คนด้วยกันนะครับเอาเรื่องทบทวนสิทธิ์เอาเรื่องร้องเรียนหนึ่ง สอง สาม สี่ตามที่ผมว่าเนี่ยนะทีนี้มาดูเรื่องของการรับเงินกันบ้างนะเริ่มมีคนถามเข้ามาแล้วว่าคนที่ได้เงินรอบแรกเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษา ห้าพัน บาทเนี่ย แล้วเดือนพฤษภาจะได้วันไหนอย่างไรก่อนหน้านี้ผมอธิบายไปแล้วถูกไหมฮะคุณผู้ชมครับว่าต้องไปดูเลยว่าเมษาคุณได้วันที่เท่าไหร่ เมษาคุณได้วันที่เท่าไหร่พฤษภาคุณก็จะได้วันที่นั้น และมิถุนาคุณก็จะได้วันที่นั้นแต่ถ้าหากเดือนพฤษภากับมิถุนาเนี่ยมันดันไปตรงวันที่นั้นเนี่ยเดิมของเมษาเนี่ยมันดันไปตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์มันก็จะต้องเลื่อนออกไปจ่ายวันทำการที่เร็วที่สุดยกตัวอย่างเช่นเดือนที่แล้วคนได้เงินสมมุติว่ามีคนได้วันที่เก้าเมษาปรากฏว่าเก้าเมษาของเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันดันมาตรงกับวันเสาร์อย่างนี้ไม่ได้ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้เพราะเป็นวันหยุดไปวันจันทร์ก็ไม่ได้อีกท่านก็จะไปได้วันอังคารโอเคนะเก็ตไหมครับแต่ถ้าใครได้เงินในวันที่ของเดือนเมษาแล้วเดือนพฤษภาเนี่ยไม่ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ท่านก็จะได้รับโอนเงินนะครับตามวันเดียวกันของเดือนเมษายนอันนี้ที่หลายคน สอบถามกันเข้ามานะครับที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาทีนี้ แล้วคนที่รออยู่ณขณะนี้ล่ะที่ยังไม่ได้ทั้งงวดเดือนเมษาพฤษภาก็ยังไม่ได้เลยเนี่ยนะครับมันแบ่งออกเป็นสองกลุ่มโอเคนะผมเอ้ยมันมันแบ่งออกเป็นหลายกลุ่ม ผมจะค่อยๆอธิบายช้าๆชัดๆแบบนี้กลุ่มแรกก่อนก็คือหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนอันนี้ลงไม่ผ่านตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าลงแล้วถูกตัดสิทธิ์นะคนละแบบกันนะอันนี้ลงไม่ผ่านเช่นเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องเอ่อไม่พบฐานข้อมูลในทะเบียนราษฎร์อะไรแบบนี้ อันนี้มีอยู่หนึ่งล้านเจ็ดเดี๋ยวกระทรวงการคลังจะย้อนกลับไปดูแลท่านอีกรอบหนึ่งคนที่ส่งข้อมูลมาให้ผมเนี่ยบอกว่าเฮ้ยทำยังไงดีเข้าไปตรวจสอบข้อมูลไม่เห็นมีข้อมูลของเราเลยทั้งๆที่เราลงไปตั้งแต่ต้นนั่นหมายความว่าท่านลงไม่ผ่านตั้งแต่ต้นนะครับท่านไม่ต้องทำอะไรรอเขาเก็บตกเดี๋ยวผมจะตามให้อย่างแน่นอนนะฮะรอเขาเก็บตกเดี๋ยวผมจะตามให้อย่างแน่นอนหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนเราจะตามกันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับอันนี้กลุ่มแรก กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มที่ กระทรวงการคลังเขาขอข้อมูลเพิ่มเติมพบว่ามีประมาณ ห้าหก แสนคนนะครับไม่ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะอันนี้ท่านก็ต้องรู้ตัวของท่านเองแล้วก็ต้องพยายามตรวจเช็คมีคนที่เขาขอข้อมูลเพิ่มเติม ห้าหก แสนคนไม่ไปให้ข้อมูลนะครับ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ผ่านแล้วแต่บัญชีไม่ถูก อันนี้ไปกดปุ่มสีเหลืองนะครับในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันไปแก้ไขเลขบัญชีหรือเอาดีที่สุดเนี่ยก็เอาบัญชีเนี่ยไปผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่หน้ามือถือก็ดีหน้าสถานะบนเว็บไซต์ก็ดีมันจะแจ้งมาเลยว่าท่านได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จ นะก็ติดปัญหาเรื่องบัญชีแต่ท่านไม่ต้องห่วงครับคนกลุ่มนี้กระทรวงการคลังบอกว่าได้เงินแน่นอนเขารอท่านอยู่แล้วตราบใดที่ท่านแก้ไขเลขบัญชีผูกพร้อมเพย์เสร็จเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งอย่างใดนะ คุณก็สามารถได้เงินอันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะได้อยู่แล้วแต่ต้องพยายามไปแก้ไขบัญชีหรือว่าพร้อมเพย์เนี่ย ให้แล้วเสร็จกลุ่มถัดมาเป็นกลุ่มทบทวนสิทธิ์และกลุ่มที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบกลุ่มทบทวนสิทธิ์ที่ทบทวนสิทธิ์ไปแล้วแล้วหลายคนบอกว่าเอ๊ยยังไม่มีความคืบหน้าอะไรออกมาเลยอันนี้ก็ต้องรอกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มที่บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ระหว่างการตรวจสอบการแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมคนกลุ่มนี้ก็คือทำได้แค่เพียงรอนะครับส่วนคนที่ได้รับการแจ้งเตือนว่าท่าน ได้รับสิทธิ์แล้วและจะโอนเงินให้เร็วที่สุดหรือคนที่บอกว่าอยู่ระหว่างการเปลี่ยนสถานะ อันนี้ได้เงินแน่ๆเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องรอว่าเขาจะโอนเงินวันที่เท่าไหร่อย่างไรเพราะไม่ได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่าเมื่อท่านได้รับสิทธิ์แล้วที่บอกว่าจะโอนเงินให้เร็วที่สุดเนี่ยจะโอนเงินในวันไหน อย่างไรเพิ่งลงทบทวนสิทธิ์จะได้ไหมเอาได้สิครับเพราะ เขาไม่เกี่ยวนะครับว่าท่านจะลงทบทวนสิทธิ์ช้าหรือเร็ววันไหนอย่างไรขอให้ลงไปเถอะขอให้ลงแต่คนจะลงทบทวนสิทธิ์ได้เนี่ยต้องถูกตัดสิทธิ์มาก่อนนะ หรือเคยกดยกเลิกสิทธิ์ ด้วยความเข้าใจผิด แต่จู่ๆท่านจะไปกดทบทวนสิทธิ์เลยไม่ได้นะครับไม่ได้สมมุติว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนี่ยท่านก็ไปกดทบทวนสิทธิ์ไม่ได้เหมือนกันนะครับ นะคนทบทวนสิทธิ์มีโอกาส ไปเรื่อยๆครับและแจ้งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงก็รีบไปลงเสียเพราะว่าเพราะว่าจะหมดเขตละวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับอันนี้ผมก็นำเรียนให้ได้รับทราบคนที่บอกว่าทบทวนสิทธิ์อยู่เหมือนเดิมรอนะครับรอทบทวนสิทธิ์แล้วค่ะหลังจากนั้นก็รอนะครับ ผูกพร้อมเพย์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า นะยัง ยังอะไรนะยังรอเหรอ ยังสีเหลืองอ๋อสีเหลืองก็คืออยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่เลยนะครับอ่ะก็รอไปก่อนนะฮะรอไปก่อน นะ แก้ไขข้อมูลการรับเงินค่ะอันนี้แก้ไปแล้วถูกไหมฮะเพราะว่ามันโอนไม่ได้นะครับ ดูสถานะฟรีครับอยากเช็ค ดูสถา อืม คุณคุณกิตติพจน์นะครับก็คือผมเข้าใจเจตนาท่านนะคือถ้าเจตนาท่านดีเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะให้เพื่อนในเน็ตเช็คอะไรให้เนี่ยไม่ควรทำนะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะต้องให้เลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ข้อมูลพื้นฐานกับคนคนนั้นไปเนี่ยผมคิดว่า อย่าทำเลย อย่าทำแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยววันข้างหน้ามันมีปัญหาเนี่ยมันจะมันจะมันจะยุ่งไปกว่าเดิมนะฮะคือท่านอาจจะมีเจตนาดีนะครับแต่ลักษณะแบบเอ่อจะช่วยเช็คให้ส่งเลขบัตรประจำตัวประชาชนมาสิส่งข้อมูลมาสิอันนี้สุ่มเสี่ยงนะฮะอันนี้ถ้าถามด้วยใจจริงผมไม่แนะนำให้ทำนะฮะ คนที่อยากจะช่วยเนี่ย ช่วยอธิบายดีกว่าคือถ้าท่านอยากจะช่วยนะเดี๋ยวมันจะมี พอผมไลฟ์สดจบเนี่ยมันจะมีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะถ้าท่านอยากจะตอบอยากจะช่วยเขาตอบอยู่หน้าคอมเมนต์เนี่ยก็ทำตรงนั้นเลยแต่ไม่ควรที่จะให้เลขบัตรประจำตัวประชาชนกับคนอื่นนะฮะ เก้าเมษายนวันนี้ไม่โอนครับอ๋อถูกไงครับก็ตามที่ผมบอกไปว่าก็วันนี้เก้าพฤษภาเนี่ยมันดันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับเขาจะโอนให้อีกครั้งก็คือวันทำการที่ใกล้ที่สุดที่เร็วที่สุด นะฮะ ได้รับเงินเยียวยาจะโอนเงินให้เร็วที่สุดนะฮะเอออันนี้ผ่านแล้วครับพี่องอาจนะครับเออร้อนครับร้อนนี่ผมนั่งจัดรายการนี่เหงื่อยังแตกเลยนะคุณผู้ชมครับเออแอร์ก็เอาไม่ค่อยอยู่นะฮะแอร์เอาไม่ค่อยอยู่ ร้อนเนี่ยคุณกิตติพจน์บอกว่าเจตนาดีครับเข้าใจครับพี่ครับนะแต่พี่ก็เข้าใจผมนะที่ผมต้องต้องสื่อสารออกไปแบบนี้เพราะว่าเพราะว่าโดยหลักการจริงๆเนี่ยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยเราไม่ควรบอกใครเลยซะด้วยซ้ำไป นะครับเราไม่ควรบอกใครก็ช่วยอธิบายดีกว่าช่วยสอนอยู่ในหน้าในหน้าเฟซนะครับในหน้าเพจ Easy ยุคลจะเป็นการดีที่สุดนะอยู่กรุงเทพมหานครทบทวนสิทธิ์มานานเป็นเดือนแล้วต้องรอเช่นเดียวกันนะฮะคือผมประกาศกับคุณผู้ชมไว้ตรงนี้เลยนะฮะไอ้ที่ผมอธิบายมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคุณผู้ชมก็เอาว่าเชื่อตามที่ผมบอกนี่แหละนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากมันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บกันนะมาดูกันว่าเอ้ยกลุ่มนี้ขาดเหลือยังไงกลุ่มนี้ยังไม่ได้ทำไมปิดโครงการแล้วเหรอวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมคนนี้เขายังไม่ได้และเขากล้ายืนยันนะว่าเขาประกอบอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จริงเขาต้องได้เงินเดี๋ยวเราจะตามมันไปเรื่อยๆนะฮะ นะฮะ อืม ได้สิทธิ์สีเขียวแล้วได้รับสิทธิ์เงินยังไม่เข้าเลยนะครับก็รอนะ คือคนที่ได้รับสิทธิ์สีเขียวและบอกว่าจะโอนเงินให้เร็วที่สุด หรือ บอกว่าจะเปลี่ยนสถานะแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปตามกระทรวงการคลังว่านะภายในสัปดาห์หน้าท่านต้องได้เงินแล้วนะครับ อย่างช้าที่สุดและภายในสัปดาห์หน้าเพราะเขาบอกว่าเขาน่าจะนะใช้คำว่าน่าจะน่าจะปิดโครงการในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหรือว่าวันอาทิตย์หน้า เอ่อวันที่สิบเอ็ดหยุดไหมคะ เขาไม่หยุดโอนเงินอ่าวันที่สิบเอ็ดเขาไม่หยุดโอนเงินแต่เขาหยุดรับเรื่องร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ์นะฮะ ที่กรมประชาสัมพันธ์ คนที่ขึ้นสีเขียวแล้วเนี่ยยังไงก็ได้นะฮะคนที่ขึ้นสีเขียวแล้วบอกว่าได้รับสิทธิ์เนี่ย ยังไงก็ได้เพียงแต่ว่า ก็นั่นแหละครับเขาไม่ได้บอกไงว่าเขาจะโอนเงินวันไหนอย่างไรคือถ้าเขาบอกสักหน่อยว่าเออคุณจะได้เงินวันนี้วันนี้วันนี้นะครับมันก็จะง่ายนะพี่น้องประชาชนก็จะไม่ได้มา มารออะไรประมาณแบบนี้นะฮะ อ่า อืมโอเคไหมอันนี้ผมมาเจอ เอ่อแบบนะผมมาเจอวันวันหยุดแบบนี้ก็ต้องการเอามาซ้อมกันหน่อยเอามาย้ำกันหน่อย นะครับเพราะว่าเราสู้กันมาเป็นเดือนกว่าๆแล้วคุณผู้ชมครับนะ ผมจำได้เลยว่าผมนำเสนอเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกที่เขามีการเปิดให้ลงทะเบียนแล้วเว็บล่มอะไรแบบนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมหลังจากนั้นเราก็ตามกันมาทุกวันวันละหลายรอบซะด้วยซ้ำไปนะครับจนมาถึงวันนี้สู้กันมาเดือนกว่าๆแล้วนะครับยังไงเสียเราก็ไม่หยุดเราต้องไปต่อนะฮะ นะครับเราต้องไปต่อ เกษตรกรเล่มสีแดงปรับปรุงเมื่อปีหกสองจะได้เงินไหมคะผมรบกวนให้ติดต่อเกษตรอำเภอจะดีกว่านะฮะคือเทคนิคแบบนี้ผมก็ไม่ทราบนะเพราะเพราะตอนนี้กำลังยุ่งอยู่กับเยียวยา ห้าพัน เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพอ เดี๋ยวใกล้ๆวันที่สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวจะทำกันบ้านแล้วก็จะลงรายละเอียดเรื่องของเกษตรกรให้เพิ่มเติมนะครับกราบขออภัยด้วย นะฮะกราบขออภัยด้วยตอนนี้มาเน้นเรื่องของเยียวยาเพราะมันโค้งสุดท้ายแล้ว นะ เพราะมันโค้งสุดท้ายเอ๊ะเมื่อกี้ผมมีเรื่องนึงเป็นเรื่องสำคัญว่าจะบอกคุณผู้ชมให้ได้รับทราบเนี่ยนะฮะ ว่าจะบอกคุณผู้ชมให้ได้รับทราบอยู่ๆมันก็ลืมไปนะเรื่องเยียวยานี่แหละเรื่องเยียวยา เอ่อแต่หลักๆก็เป็นไปตามที่ผมบอกนั่นแหละนะหลักๆก็เป็นไปตามที่ผมบอกอ๋อนึกออกแล้วครับวันนี้คุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกมาพูดถึงความคืบหน้าการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางก็คือคนพิการคนชราคนไร้บ้านและเด็กนะครับ คาดว่านะจะเอาเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้านี้แหละและก็จะเคาะกันละว่าจะช่วยกันยังไงเบื้องต้นกระทรวงพมน่าจะนะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเขาน่าจะของบเพิ่มอีกสักประมาณ สามหมื่น ล้านเพื่อเอามาเอามาดูแลให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเอามาดูแลให้กับพี่น้องประชาชน ตามกลุ่มเปราะบางทั้งสิบสี่ล้านคนนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือกลุ่มอะไรอ่ะประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะฮะหม่อมเต่าบอกสัปดาห์ที่แล้วว่า ที่ยังโอนค้างที่ยังไม่ได้โอนอีก ห้าแสน คนเนี่ยจะเร่งโอนให้แล้วเสร็จภายในวันที่สิบห้านี้เหมือนกัน สัปดาห์หน้านี้กลุ่มประกันสังคมมาตราสามสิบสามจะต้องได้เงินนะครับจะต้องได้เงินครบทุกคนแล้วในเฟสแรกนะ เรามาดูน้ำยากันนะเรามาดูน้ำยากันว่าจะสามารถทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่านะฮะส่วนที่หม่อมเต่าโดนโดนฉีกหน้าต้องใช้คำว่าแบบนั้น โดนฉีกหน้าจากบอร์ดหรือว่าคณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยนะฮะก็คือจู่ๆเนี่ยแกไปแถลงข่าวว่าเดี๋ยวแกจะไปขอครม.นะเพื่อจ่ายเงินให้กับผู้ได้รับผลกระทบนะ ด้วยเหตุสุดวิสัยเนี่ยยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะไม่ใช่จ่ายแค่สามเดือนหรือว่าเก้าสิบวันนะแกจะไปขอแล้วแล้วแกจะให้เพิ่มด้วยจากจ่ายเป็นร้อยละหกสิบสามต่อวันเนี่ยนะค่าแรงต่อวันเนี่ยนะจะจ่ายเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้า นะโอ้โหอยู่ๆแกของเดิมยังจ่ายไม่ครบเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมาพูดถึงของใหม่แล้วปรากฏว่าบอร์ดประกันสังคมเนี่ยฉีกหน้าแกเลยนะฮะบอกว่าไม่เห็นด้วย ไม่มีประกันสังคมคนไหนเห็นด้วยเลยนะฮะเพราะ เดี๋ยวเงินมันจะหมด เนื่องจากว่ายังมีผู้ประกันตนเนี่ยนะครับประมาณ สิบสี่ สิบห้า ล้านคน นะที่ยังไม่ได้รับการดูแล นะคือถ้าเอาเงินไปช่วยตรงนี้หมดเปตรงนี้หมดแต่ว่ากันง่ายๆแล้วคนอื่นๆที่เขาอาจจะตกงานในวันข้างหน้าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รับการดูแลเพราะเงินหมดนะครับก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าการแถลงข่าวของหม่อมเต่านั้นเนี่ยนะครับไม่ได้มีการประชุมอย่างบูรณาการทั้งบอร์ดประกันสังคมและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อยจู่ๆออกมาพูดก็เลยเดินโดนสวนหรือว่าปฏิเสธไปก็ไม่รู้ว่าจะออกมาพูดด้วยเหตุผลอะไรนะครับคือตอนนี้เนี่ยคนไม่ได้มองไกลไปจนถึงสิ้นปีนะฮะเอา สองสาม เดือนนี้ให้มันรอดก่อนขนาด สองสาม เดือนบางคนรอรอเป็น สองสาม เดือนแล้วนะครับยังไม่ได้รับเงินเลยนะท่านควรทำตรงนี้ก่อนอันนี้ก็ เป็นข่าวอัปเดตให้ได้รับทราบเช่นเดียวกันนะฮะ มีจริงไหมคะรัฐให้เพิ่มเป็นหกเดือนเห็นข่าวออกวันนี้ข่าวปลอมและเป็นข่าวเก่าที่แชร์มาอ่ะผมตอบไม่ได้เลยนะครับที่บอกว่าให้หกเดือนไม่มีนะ ยังไม่มีข้อสรุปใดๆทั้งนั้นที่จะให้หกเดือนไม่มีนะครับคือทุกวันนี้ผมบอกคุณผู้ชมเนี่ยดูกันอยู่ประมาณ หกพัน คนนะฮะดูกันอยู่ หกพัน คนเนี่ยนะครับเวลาคุณผู้ชมจะติดตามข่าวสารเนี่ยนะ ให้ดูจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะถ้าเว็บไซต์ก็ควรจะเป็นเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือผมคงไม่บอกนะครับว่าเว็บไหนน่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือผมไม่อยากไปว่าให้ใครนะคุณผู้ชมต้องพิจารณานะครับส่วนเวลาติดตามผู้ดำเนินรายการผู้จัดรายการหรือไลฟ์สดหรือคลิปอะไรก็ตามแต่ก็ต้องเลือกฟัง นะคนที่มีความน่าเชื่อถือหกเดือนไม่มีนะครับย้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่งหกเดือนไม่มีนะฮะยังไม่มีถ้าวันข้างหน้ามันจะมีเนี่ยก็ ก็ขอให้ได้นะครับเอาอย่างนี้แล้วกันถ้ามันมีก็ขอให้ได้ นะอ่า สัปดาห์หน้าจะปิดแล้วพวกเราจะได้รับเงินกันไหมคะ ผมภาวนาให้ได้กันทุกคนและเรายืนยันมาตลอดไงครับว่ากรณีของผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และประกอบอาชีพอิสระตามเงื่อนไขเนี่ยมันต้องได้กันทุกคน นะครับ ยื่นประกันสามสามไปเมื่อวันที่สามสิบเมษาก็ยื่นไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งถูกไหมประมาณเอ้ยประมาณสิบวันละสิบวันคือเขาไม่ได้บอกไงครับคุณผู้ชมครับเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะให้วันไหนแต่เขาบอกว่าเฟสแรกเนี่ยเขาพยายามจะจ่ายให้ครบเนี่ยภายในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าที่สิบห้านี่จะจ่ายครบหรือไม่ นะครับ เออ เนี่ยมีคุณผู้ชมบางท่านก็บอกว่าไม่ต้องหกเดือนหรอกครับรอบแรกเนี่ยยังไม่ได้กับเขาเลย นะฮะอืมอืม อ๋อได้สิทธิ์เงินเยียวยาแล้วแต่เงินยังไม่เข้ารอครับ ถามมาหลายคนผมตอบด้วยคำเดียวว่ารอ นะ เอาใครที่เข้ามาทีหลังแล้วไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นผมพยายามสรุปให้มันชัดเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อและใช้เวลาไม่นานเผื่อว่าคนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยเขาจะได้ฟังได้นะครับกลับไปย้อนฟังได้นะครับจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับ เออ นะ โอเคนะ นำเรียนเดี๋ยวคุณผู้ชมได้รับทราบเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนอากาศร้อนใจคอไม่ดีแล้วสวัสดีครับ